อันนี้ก็พันธุ์นะเนี่ยเหรอมะม่วงน้ำดอกไม้เหรอแม่
อืม ผิวมันสวยดีต้น
โอ้ดูไม่น่าขึ้นเลย
ลูกใหญ่ดีคืน ลูกใหญ่ดี แบบโบราณ เป็นเดือนแหละกว่าจะได้เห็นต้น
อืมเป็นเดือน <chuckles> เออเดี๋ยวต้องมาดูดิ
ฝ่าเม็ด ฝ่าเม็ดนี่มันจะไอ้นี่ฝ่าเม็ดมันจะ แตกเป็นต้นอ่อนมากว่าจะได้เห็นต้นอ่อนเป็นเดือน
ว่าอยู่เม็ดอะไรเมื่อกี้เกือบโยนทิ้งแล้ว
โถโยนทิ้งจะโดนด่าแน่เลย
<chuckles>
ใครเอากล้วยไหนวะ
แล้วว่าแบบ
<laughs> อุตส่าห์สั่งให้ตาเขากินแล้วให้เก็บไว้ เด็กสองลูกที่บ้าน
เอาแล้วก่อนที่จะเอามาใส่ถุงนี่คือยังไงมันต้อง
ก็ปอกกินเนื้อไปแล้วไงล่ะ
เหมาะไม่ได้หมักไม่ได้ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมก็กินปกติทิ้งไว้วางไว้อย่างเงี้ยนะ
เออ กินใส่กระจิ้ม กินใส่กระจิ้มลงไปนี่แหละ
เหรอ
อ่า
แล้วมันต้องรีบทำไหมแม่หรือว่าทิ้งไว้ได้ก่อน
กินกินใส่กระถุ ค้างได้วันสองวัน
อืม วันสองวันพอได้
เออเอาไป กินใส่กระจิ้มมันลงไปนี่แหละ ว่ามดขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้เย็นจะเอาอันนี้มาปลูกอีกมะเขือ พูดถึงว่าเขาเอาหนังสือไปเสียบไว้แล้วเขาขายอะไรกัน
ฮะ
ว่าที่เขาเอาหนังสือไปเสียบไว้ตามบ้านแล้วก็เขาเขาไปเสียบ
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะมีพวกรถเล่
อ๋อ
กับ ไอ้ก็พวกอาหารนั่นแหละแม่
อ๋อ
อืม
วันนั้น
ประมาณว่าเขาจะทำแบบนี้นะถ้ามีก็ให้สั่งอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นวันนี้มีนี่มาขาย
เออ
ใครจะเอาก็ เอาไหนก็บอกได้
ใช่ใช่ แล้วหมู่บ้านผมมันเยอะไงคนน่ะหมู่บ้าน ก็เลยได้ไอเดียอยู่
ไอ้ที่มันบอกว่าแม่ไม่ต้องไปขายไหนขายหมู่บ้านนั่นแหละอาริยานั่นแหละ
อืม เออคนรวย
ก็ยังย้อนถามมันว่าแล้วเขาให้เข้าไปขายให้
เราไม่ได้ไปเช่าใครไงเราก็วิ่ง <chuckles>
ไม่เราก็เขามาบอกว่าเอาหนังสือไปเหน็บเหน็บไว้เดี๋ยว
อืม
ใครก็จะเอาอะไรเขาก็โทรบอกเอง
อืม
ว่าอย่างนี้ ก็ยังจะถามอยู่ว่าเอาไปขายได้ป่ะ เอาไปขายไม่ได้ไม่ปลูกหรอก
อืม
ปลูกแค่พอกิน
อันนี้ก็รดน้ำปกติแล้ว
ยังไม่ได้ลดยังไม่ได้ลด
รอ รอเป็นเดือน
ลดน้ำนี่แหละไม่ต้องลด มาก
อืม
เดี๋ยวขึ้นแล้วก็มาดูเลย
อืม เดี๋ยวขึ้นแล้วมาดูใหม่
โบราณเขาปลูกอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ไม่มีการเนื้อทาบกิ่งเทียบกิ่งเม็ดเพาะ มันออกลูกช้า
อืม
หลายปี ห้าสี่ห้าปีนู่นก็จะออก ไม่เหมือนเอาอย่างนี้มาปลูกต้นเล็กๆหน่อยมันก็เริ่มออกแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกเยอะเนี่ยมันเพิ่งจะออกเยอะห้าปี
อืม
ข้างล่างตายไปห้าต้น ไม่รู้มันเป็นไรแรงหรือมันเป็นไรก็ไม่รู้มัน ถุงขยะมา